ก่อนจะไปส่งของวันนี้ทากันแดดMIKUไว้เลยครับ นี่ป้องกันพร้อมบำรุงครับผม นี่เป็นกันแดดที่เกลี่ยง่ายซึมไวบ่เหนียวเหนอะหนะบ่ทาบ่วอกครับ ก็ต้องขอขอบคุณออเดอร์เพิ่มเติมที่ชัยปราการนะครับบ้านอัปรายพินัน1ลิตรวันทุนายแล้วก็อนามัยห้วยไผ่ครับ แล้วเปิ้นก็ฮื้อแผนที่แหล่งผลิตมันอลูหรือว่ามันกัลยานี่เองเลยครับ แล้วผมก็ไปตามแผนที่ครับผมลายแทง แล้วก็ดูใน Google ตัว เป็นว่าเปิ้นอยู่บ้านโปงตำแน่ตำบลโปงตำอำเภอชัยปราการจังหวัดเชียงใหม่นี่เองครับ ก็ต้องขอขอบคุณนักๆนะครับ เป็นทั้งลูกค้าช่วยอุดหนุนเนาะ แล้วก็แนะนำแหล่งผลิตให้ตัวเอง แล้วเปิ้นก็บอกครับผมว่าเนี่ยหน้าโรงเรียนนะ ตรงข้ามหน้าโรงเรียนจะมีซอยเข้าไปเด้อ เนี่ยเจอซอยเข้าไปนี่เข้าไปในซอย เจอซอยแรกก็เลี้ยวเข้าไปแหมเนี่ยเลี้ยวซ้ายเข้าไปแหม ผมผ่านใน Google
อืม
เปิดพอนี่มีอันที่ตากยาวเป็นเล็บเลย
แล้ว
ครับ
ปีแล้วลูกสาวอันลูกสะใภ้มันเอาลงนะขายม่วนกับมันกูปีเฮาก็มีปะลือนะแล้วปีแล้วนี่ลูกยิงมันลง
ครับ
Google อันขายอัน อะไรอย่างเพื่อท้องออนไลน์อ่ะ
Facebook
เออ
Facebook ถ้ายิงแอดสมอน
ถ้าขายดินเขานานนะก็นะ
ก็ผมก็ลง Facebook เลยกะ
กะเออ
แล้วผมก็เซาะตำห้อนอ่ะ
อันก็เอาอัน เอาเบอร์ป่อไปวะ
ครับมันก็ได้
แค่นั้นแม่ติดต่อเนาะ
และผมก็ได้มาเจอแหล่งที่แท้แท้ถูแล้วครับผม <laughs> คุณพ่อกับคุณแม่เปิ้นชื่อป้อวางกับแม่ลีครับ อยู่บ้านปงตำนี่เปิ้นก็ทำมาเป็น20 กว่าปีละนี่ก็ขอถ่ายรูปกับเปิ้นหน่อยนะแต่ช่วงนี้ยังไม่ได้ทำเถอะครับ เพราะว่ามันอะลูยังบ่ได้คุณภาพเตื้อหรือว่าเปิ้นกำลังปลูกกันอยู่นี่ ต้องรอเดือนมีนาครับผม ดูไปดูมาหน้าตาก็คุ้นๆเนาะเอ๊ะเป็นว่าคลิปใน YouTube เนี่ยเราเคยหันเหมือนหน้าป้าวางแม่ลีนี่นะแม่นแต่ครับผม เข้าไปดูทีแล้วก็แม่นแต่เลยครับผม ช่อง YouTube ช่องนี้เลยนะครับเนอะฝากติดตามด้วยครับ นี่เลยครับผมประกาศทำกันเป็นล่ำเป็นสันเลยทำเป็นแต่เป็นว่าเลยครับผมจ้างคนงานเป็นแสนๆโอ้ขั้นตอนวิธีการทำนี่ยุ่งยากขนาดครับผมจะมาเนี่ยคนเดียวนี่โอ้ไม่ได้กินนะครับ <laughs> เห็นปอใจเงินลงทุนเหมือนกันนะครับเนอะหันจะอี้นะมันจะว่าบดอกบดได้เอามันอะดูไปเลยมันเนี่ยมันจะนะคัดสรรมันอะดูพิเศษพิเศษเลยครับผมเข้าห้องเย็นอีกต่างหากเวลาจะทำเขาออกมาฝานฝานฝานครับผม เนี่ยเปิดกระจ่อยกันเป็นครอบเป็นครัวครับผม จ้างคนงานเห็นนะ เนี่ยโอ้ยกว่าเพื่อจะทำออกมา นี่ โอ้ โกโก้โกโกตากครับผม เนี่ยแผ่นเปิ้ลกับเนี้ยแผ่นใหญ่เนอะไม่ใช่เอามาแผ่นน้อยอย่างผมเนี่ยนะมันบ่ได้ <laughs> ที่ผมเนี่ยนั่นลองพอบ่ได้หรอเปิ้นเนี่ยแต่เปิ้นบ่ใช่เอาแผ่นน้อยนะครับเปิ้นก็ทำช่อง YouTube ของเปิ้นเนาะนี่สต็อกของเปิ้นโอ้แล้วก็บดลึงแล้วครับ <laughs> รอเดือนมีนาครับผมนี่ก็ดูสถานที่เนาะ ที่เปิ้นจะเตรียมตากเนี่ยโอ้นี่ก็ฮ้านเปิ้นที่เปิ้นตากมันกัลยาครับผม นี่ โอ้ กว้างขวางครับผม โอ้ จ้วยกั๋นลุ่มๆๆ นี่เปิ้นก็แล้วครับ จากนั้นผมก็ปิ๊กครับผม นี่ ปอค่ำปอแลงแล้วครับ ก็ต้องขอขอบคุณป้อวางแม่หลีเนาะ ตี้หื้อความฮู้อย่างละเอียดครับผม โอ้ ยากเหมือนกั๋นครับเนอะ บ่ใจ้ง่ายๆ ครับ สำหรับผมเกรียบกรอบอ๊อดเมืองฝางเนาะ ขอลาไปก่อนครับผม ปะกั๋นคลิปหน้าเนอะ อยู่ดีมีสุขครับ